นี่ความรู้หน้างานวันนี้จากน้องทายนะครับ
ครับผม
อ่า
ก็ถ้าเราทำงานอยู่หน้างานก็เป็นความรู้ทั่วไปครับที่ช่าง รู้อยู่แล้ว
ก็ความความรู้ทั่วไปของเขานะครับ <laughs> ไม่ใช่ของเรานะครับ โอเคสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถึงหน้างานเราที่กระทุ่มแบนอีกหน้างานหนึ่งนะ เคยพามาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นหน้างานไหนนะห้าสี่ สามสอง ปุ๊บ ไม่รู้จำกันได้ไหมตอนนั้นที่เรามาแล้วกำลังขึ้นงานโครงสร้างอาคารหลักอยู่ฮัลโหล ว่าไงไทย มาไม่ได้บอก สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับอันนี้น้องไทยนะวิศวกรประจำไซต์เรา
โอ้โห ที่เห็นนี่อาจจะยังเหมือนดูเสร็จเยอะแต่ว่ายังไม่ได้เชื่อมประกอบครับวันนี้คือเชื่อมแปะไว้ก่อนจะเป็นจุดไปจุดไปแต่ว่า
อ่ะ ก็คือเป็นจุดไว้ก่อน
อ่าถ้าเราจะเก็บงานอ่ะตอนนี้เหลือเก็บงานในรอบหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เหลือยกแปะไว้ก่อน
ตอนนี้ยกแปะก็ดูเลยดูเหมือนเสร็จแล้วแต่จริงๆก็คือเหมือนเชื่อมต้องเชื่อมละเอียดอีกทีนึง
ใช่ครับแต่ ใช่ครับต้องเชื่อมละเอียดเก็บงานแล้วก็ทาสีกันสนิมหนึ่งรอบแล้วก็ทาสีน้ำมันทับหน้าอีกหนึ่งรอบครับ
นะ โอเค ก็คือถ้าพูดถึงถ้าเป็นตัวงานโครงสร้างหรือว่าพวกงานโครงผนังหลังคาต่างๆเนี่ยขึ้นไปหมดแล้วเหลือแปะเอาแปะขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วครับ อ่าแปรก็ขึ้นแล้วครับแปรตอนนี้ได้ก็อ่าประมาณเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่
อ่าแปะขึ้นแล้ว โอเค ได้
ผนังก็ตอนนี้คาดว่าประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แต่ที่นี่ยังเหมือนเดิมนะ ถึงอาคารด้านบนเนี่ยติดตั้งไปแบบเกือบเสร็จแล้วแต่ว่าชะแดม งานพื้นก็ยังคงเดิมอยู่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวงานพื้นนิดนึงแล้วกันเนาะตอนนี้ครับงานพื้นก็ยังเป็นถึงงานปรับทรายแล้วก็มีการ drop panel ที่หัวเสาไว้ในลักษณะแบบนี้ส่วนตัวที่จะเชื่อมกับงานพื้นก็จะมีตัว ดี บี สิบสอง หรือเปล่ามีทั้งสิบสองทั้งสิบหกนะอ่าก็เดี๋ยวพาไปดูงานเตรียมพื้นก็จะเหมือนเหมือนไซต์อื่นแหละเอาฝนไม่ได้ตกเขาฉีดน้ำสาเหตุที่ต้องฉีดน้ำอะครับก่อนเตรียมงานปูนเนี่ย ตัวทรายอะครับหรือว่าวัสดุที่เรามาปูเนี่ยมันจะได้แน่นขึ้นนะไม่ฟูไม่อะไรนี่ก็จะเป็นงานเตรียมพื้นก็คือหลังจากที่เป็นทรายปุ๊บแล้วก็จะปูแผ่นพลาสติกในหลุมเนี่ยแล้วก็จะวางตัวตอม่อแหละเรียกไม่ถูกเหมือนกันแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็จะมีวางเหล็ก ดี บี เป็นเหล็กข้ออ้อยเราครับเพิ่มอันนี้ก็จะเป็นวางแนวนึงแล้วก็วางเพิ่มอีกแนวนึงนะหัวเสาก็จะเสริมแบบนี้นะครับสุดท้ายมันก็จะสานกันจนเป็นแบบนี้ งานเหล็กกับงานคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยมันจะมีเรียกว่าระยะ covering อยู่อย่างถ้าเป็นงานพื้นเนี่ยเขาก็จะวางลูกปูนลักษณะนี้ความหนาลูกปูนก็จะอยู่ที่ประมาณห้าเซนหกเซนเจ็ดเซนก็แล้วแต่ที่วิศวกรออกแบบกำหนดมานะครับพอเราเดินไปเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันก็จะไม่ยุบมันก็จะติดเจ้าลูกปูนตัวนี้แหละตัวงานเหล็กก็จะวิ่งเข้าไปในผนังลักษณะนี้ ร้อนไหมไทยข้างบน
เรื่องอยู่พี่
ได้อยู่นะ ไปไทยอยู่นี้กี่วันได้แล้ว
อ่าประมาณหนึ่งเดือนครับ
เฮ้ย สวยอะ เราพาเดินดูอะไรหน้างานได้บ้างเนี่ยวันนี้
ไม่มีอะไรจะให้ดูมากเลยเพราะว่า
ไม่มีอะไรให้ดูมาก
อย่างชั้นสองเนี่ยเราก็เสร็จไปแล้วอาจจะมีงานเก็บงานให้เขานิดหน่อย
อ่าฮะ โอเค
แต่ว่าไม่มีปัญหาแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีชั้นสามที่เป็นโครงหลังคา นี่เราก็เชื่อมไปแล้วแล้วบางส่วนก็ยิงตัว
Sack rod นะครับ ถ้าอยากรู้ sack rod คืออะไรคลิปที่แล้วนะ sack rod ก็มีที่ทั้งงานผนังและก็งานข้างบนนะครับ แต่อันนี้เราจะเห็นที่งานโครงหลังคา ถ้าเป็นงานเชื่อมก็ไม่จำเป็นต้องมี sack rod นะครับ ฝนจะตกไหมเนี่ย
ก็อย่างนี้ทุกวันพี่
อย่างนี้ทุกวัน
เดินมาสี่โมงห้าโมงมาก็ฝนตกประจำ ใจดี
<laughs> สี่ห้าโมงตกประจำนะครับ
ตัวแสกหลอดของหลังคาเนี่ยก็คือประโยชน์ของเขาคือเอาไว้ค้ำกันการแปรล้มนะครับ
อ่า
อ่าแสกหลอดเนี่ยก็คือปกติเขาติดติดตั้งกันเป็นเฉียงเฉียงนี้ต่อกันเพื่อกันให้แปรล้มเวลาเราขึ้นมุงเมทัลชีตหรือว่าหลังคาเนี่ยเพื่อให้แปรล้มในฝั่งนี้
อ่า อ่า ไม่ให้แปรลบ โอเค
ใช่ครับ
การมันพับพับนอนลงมา
แปรล้มและเพื่อและเสริมความแข็งแรงด้วย
อ่า โอเค นี่ความรู้นะไงวันนี้จากน้องไทยนะครับ
ครับผม
อ่า
ก็ถ้าเราทำงานอยู่หน้างานก็เป็นความรู้ทั่วไปครับที่ช่างรู้อยู่แล้ว
ก็ความความรู้ทั่วไปของเขานะครับ <laughs> ไม่ใช่ของเรานะครับ อันนี้เป็นเหล็กกล่องหมดเลยเหรอ
ก็เป็นเหล็กกล่อง
เป็นเป็นเหล็กไม่ใช่เหล็กซีใช่ไหม
ไม่ครับเหล็กกล่องหมดเลย
อ่า ที่นี่เป็นเหล็กกล่องหมดเลยนะครับ
เป็นเหล็กโซนเหล็กที่แค่โซน
นี่เดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึง ก็คือตัว งานเหล็กกล่องครับ แล้วก็จะมีการเชื่อม ลักษณะแนวเชื่อมก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาเก็บสีอีกทีนึง ทาสีอีกทีนึงนะ ก็คือที่นี่ใช้เป็นชั้นสองก็เป็นแผ่นพื้นสำเร็จนะใช่ไหม
ใช่ครับการสำเร็จ
อ่าเป็นพื้นสำเร็จ แล้วมันก็จะมี เนี่ยครับ โผล่มา
นี้เขาเอาไว้ยึดแผ่นนะพี่
แค่ยึดแผ่นอย่างเดียวเลยเหรอ
แล้วแต่ดีไซน์ที่เขามาไว้แต่ว่าอย่างของหน้างานเนี้ยผมสอบถามเขาแล้วเขาบอกว่าอาจจะปูไวเมดทับไปก่อนหนึ่งชั้นแล้วก็งอเหล็กเพื่อยึดไวเมดพร้อมด้วย
อ่าพับ อ่ายึดไวเมท ใช่ขอคำคมประโยคนึง
อ่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ครับ
อ accessory ต่างๆเนี่ยครบหมดนะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ผมให้ดูอ่ะ หน้าก็ ประมาณ แปดสิบ เซนคือใหญ่มากนะครับ แปดสิบ แปดสิบห้า เซนได้เลย อ่า คลิปที่เราลงไปครั้งที่แล้วที่เพิ่งขึ้นตัวงานโครงสร้างไปนะ ก็นะครับ เดือนเดียวเองเป็นแบบนี้แล้ว มีชั้นสอง วางแผนวางอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไว้ใจได้ในความเร็วของงานเรานะครับ ตามนี้ครับ ไงก็ ฝากงานโครงสร้างเหล็กของเราไว้ด้วยนะครับ ถ้าเลือกโครงสร้างเหล็กเลือกไว้ใจเหล็ก เลือกไว้ใจเรา TG Builder ขอบคุณมากครับ